ครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องซอฟต์แวร์ AN900 นะครับซึ่ง ตัว AN900 ก็คือตัว สำหรับผลิต สัญญาณ Sine Wave นะ PWM Sine Wave 3 เฟสนะครับเพื่อทำเป็น VFD นะครับหรือ Inverter สำหรับหมุนมอเตอร์นะครับแล้วเอาไปขับตัว TM35 ปรากฏว่า บางคนบางท่านเอาไปใช้แล้วปรากฏว่ามันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังนะครับ อันนี้คือตัว TM35 นะครับเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะฮะ ตัว TM35 นะฮะ ตัวนี้ หาซื้อได้ ใน Shopee นะครับราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกิน800 บาทนะครับ <coughs> ราคาไม่เกิน800 บาทนะครับทีนี้ สมัยก่อนเนี่ย TM35 เนี่ยมันถูกถอดมาจาก Air นะครับ Air Inverter รุ่นเก่าๆนะครับ ซึ่งเป็น อาจจะเป็นยี่ห้อ Sharp นะครับ ตัวนี้จะขับได้ประมาณ 24,000 DPU นะครับ นะฮะเมื่อก่อนนี้ผมซื้อเอามาใช้เอามาทำเป็น VFD นะครับตัวนี้คือ AN900 นะครับ AN900 ทีนี้เมื่อเราเขียนซอฟต์แวร์ลง AN900 แล้วมาเสียบกับตัวได TM35 ตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อสายนะครับมีไฟเข้านะครับผ่าน bridge diode นะครับ bridge diode นะครับทำเป็น DC นะครับ ก่อนเข้าก็จะมี NDC นะครับการกระชากนิดหน่อยนะครับ นะฮะก็ลงไว้หลายคลิปแล้วนะครับนะแล้วก็มี capa นะครับบวกลบได้ไฟ DC เป็นบวกลบเนี่ยนะมาเข้า TM35 จุดที่เป็นบวกเป็นลบนะครับส่วนจุด UVW นี่คือ output นะครับ output ก็ต่อออกมาที่ terminal เพื่อว่าเราจะต่อเข้ากับมอเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีสายแพรนะครับไปเสียบกับตัว AN900 อย่างเงี้ยก็สำเร็จแล้วนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าไอ้ TM35 รุ่นใหม่ๆนะครับ มันจะมีปัญหานิดนึงนะครับนะถ้ามันเป็นตัวถอดตัวเก่าเนี่ยจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นตัวใหม่ๆนะครับเราซื้อมาเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะ ตัดนะครับฟังก์ชันหนึ่งนะครับคือฟังก์ชัน fault นะ fault นี่คือ error นะครับคือมันจะมีสัญญาณ error ไปบอก CPU เนี่ยเขาจะตัดออกนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาเปิดแล้วจะขึ้น overload ตลอดนะครับ วิธีแก้ก็คือว่าถ้ามันเป็นTM35 รุ่นใหม่นะครับเราก็ปลด สายสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ มันจะมีสายสีน้ำตาลเสียบไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ปลดออกเลยนะครับเพื่อเราจะไม่ใช้ฟังก์ชัน fault นะครับ แล้วก็ต่อไฟเข้านะครับแล้วก็ทดลองใหม่นะครับคราวนี้ก็จะไม่ขึ้น overload แต่ถ้าเราถอดตัวนี้นะครับมันจะอันตรายอยู่อย่างหนึ่งถ้าหากว่า เกิด IGBT ช็อตอะไรตรงนี้มันจะไม่ตัดไฟเมื่อมันไม่ตัดไฟเนี่ยครับมันก็จะ อาจจะระเบิดนะครับอาจจะแตกหรืออาจจะช็อตได้นะครับก็เสี่ยงนะครับแต่ถ้าหากว่ามันทำงานแล้วนะครับเราปลดออกเนี่ยมันไม่มีอะไรช็อตนะครับมันก็ทำงานตามปกตินั่นแหละครับแต่มันจะอันตรายตรงที่ว่าถ้ามันเกิด มีปัญหาเกิด error อะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่ตัดไฟให้เราแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราจะซื้อมาทดลองก็เข้าใจอยู่นะครับก็ปลดสายสีน้ำตาลนี้ออกนะก็จะสามารถทำได้นะครับแต่เวลาทดลองนะครับนะเพื่อป้องกันการระเบิดนะครับ ให้ต่อไฟ 220 มาทดลองนะครับ ต่อไฟ 220 ทีนี้ต่อไฟ 220 เนี่ยควรจะมี หลอดไฟนะครับขนาด 100 วัตต์นะครับอนุกรมกันนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆสำหรับการซ่อมพวก switching พวกอะไรนะครับเวลาจะจ่ายไฟเข้าไปเนี่ยไอ้พวก IGBT พวกอะไรพวกนี้ถ้ามันเกิดช็อตอะไรขึ้นมาเนี่ยไอ้หลอดไฟเนี่ยมันจะช่วยไม่ให้มันเกิดการระเบิดนะครับมันก็จะเกิดไฟขึ้นมาก็แค่อนุกรมไฟ 220 เข้าแค่นั้นเองนะครับ เพื่อทดลองนะครับแต่มันไม่ช็อตไม่อะไรแล้วเนี่ยค่อยต่อไฟ 220 เข้าตรงๆได้นะครับอันนี้เราผ่านหลอดไฟไปก่อน นะฮะนี่ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ พอเปิดปุ๊บนะครับเปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับ ไฟมันก็จะวาบหนึ่งนะครับนะฮะเพราะว่ามันชาร์จแบบ C อยู่ C ตัวนี้นะครับ มันชาร์จ C แล้วก็จะเริ่ม run ใช่ไหมฮะ นี่เริ่ม run แล้วนะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เริ่ม run แล้วนะฮะ run เฮิร์ตขึ้นไปนะครับทีนี้ ไอตัว3เส้นนี้นะครับเราก็เอาไป ต่อเข้ากับมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ทีนี้เราไม่มีมอเตอร์นะครับเราก็ใช้มิเตอร์นี้ก็ได้นะครับทดสอบนะฮะมิเตอร์นะครับตั้งไปที่ AC นะครับ10 โวลต์นะครับ AC 10 โวลต์นะครับ10 โวลต์พอนะครับเพราะว่าเราจะใช้ มิเตอร์เนี่ย วัดดูนะครับ10 โวลต์นะครับสายสีดำไม่ต้องไปต่ออะไรนะครับปล่อยลอยๆเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นคลื่นนะฮะเราก็จะวัดคลื่นเฉยๆนะครับเราแตะขึ้นไปนะก็จะมีไฟขึ้นมาเห็นไหมฮะเป็นไฟ AC เป็นคลื่นนะครับต่อเส้นเดียวเองนะครับเส้นบวกเส้นเดียวนะครับ AC 10 โวลต์นะครับเนี่ยทั้ง3 channel นะครับ U V W ต้องมีไฟขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โดยที่ว่าสายสีดำไม่ต้องไปต่ออะไรทั้งนั้นไม่ต่อกราวอะไรทั้งนั้น นะครับมันเป็น AC ซึ่งเป็นพันนะครับซึ่งมี PWM ออกมาด้วยเพราะฉะนั้นความถี่มันก็ประมาณ4กิโลเฮิรตซ์นะครับมันสามารถขึ้นได้โดยที่ว่าเราใช้แตะแค่เส้นเดียวนะครับเราก็ได้รู้ว่ามีไฟออกมาแล้วนะถ้าเราไม่มีมอเตอร์ทดลองนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับแก้ไข ตัว TM35 ที่เราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่มี ตัว detect สัญญาณ fault หรือว่า error นะครับคือสายสีน้ำตาลเนี่ย วิธีง่ายๆก็คือ ปลดมันออกก็ใช้ได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับปลดทางฮาร์ดแวร์นะครับหรือจะปลดทางซอฟต์แวร์นะครับก็มาตำแหน่งนี้นะครับ ในซอฟต์แวร์เราจะมีตำแหน่ง fault เนี่ยครับ อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ เราก็มา เนี่ยนะฮะ มาที่ตำแหน่ง ยกเลิกนะยกเลิก fault นะครับนี่ครับ บรรทัดที่138นี่นะครับ attach นะครับ attach interrupt นะครับเนี่ยเราตัดอันนี้ออกไปนะครับนะฮะก็ ตัด error นะครับ พอเราตัดตรงนี้ออกนะครับ นะตัดตรงนี้ตัด บรรทัดนี้นะครับนะฮะหรือว่าไม่ได้ใช้บรรทัดนี้นะครับอาจจะใช้ slash slash ก็ได้นะครับ slash slash อย่างนี้ก็ได้นะครับนะฮะแล้วก็มันก็จะมี เขาเรียกว่า fault นะครับ ตัว fault interrupt นะครับตัว ตำแหน่ง interrupt เนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้แล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือไม่ต้องไปตรวจจับ fault ละนะครับ จะได้ไม่ต้องขึ้น overload นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นวิธีแก้ทางซอฟต์แวร์นะครับเป็นวิธีแก้ทางซอฟต์แวร์ นะครับ ก็ อธิบายให้ฟังนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราอยากจะรู้จริงๆรู้แน่นๆนะครับมาเรียนนะครับจะได้รู้จริงๆรู้แน่นๆนะครับ เราก็มีคอร์สสอนนะครับ เรามีคอร์สสอนนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีวันที่ ครั้งที่ 25 นะครับ 13 ถึง 15 มกรานะครับ 2025 นะครับอยากจะรู้จริงนะเกี่ยวกับการสร้างซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับนะซ่อมได้สร้างได้นะครับเขียนซอฟต์แวร์ได้นะครับรู้ลึกรู้จริงเนี่ยต้องมาเรียนนะครับแต่ถ้าหากว่าเราจะเรียนในเน็ตเนี่ยตามที่ผมได้บอกไปอ่ะพอมีปัญหานิดหน่อยก็ไปไม่เป็นละนะครับนะฮะบอกว่าไอ้ทำไมซื้อมาTM35 ใหม่ๆเลยมันก็ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็มีปัญหาก็ไปไม่เป็นละแต่ถ้าเราเรียนให้รู้ลึกรู้ซึ้งถึง ตัวโปรแกรมนะครับตัวอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะซ่อมมันได้หรือว่าสร้างมันได้นะครับ เทคนิคการซ่อมสร้างอินเวอร์เตอร์ระบบโซลาร์เซลล์นะครับครั้งที่ 25 วันที่ 13 ถึง 15 มกราคม 2025 นะครับที่ ช้างโซลาร์เซลล์นะครับ 399 21 ถึง 22 หมู่ 6 ตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็อยู่ในเมืองนะครับแต่มันเป็นเส้นบายพาสนะครับ หาง่ายนะครับ ก็มีสะดวกสบายพูดง่ายๆนะครับไม่ใช่บ้านนอกนะครับพิษณุโลกนี่ก็เป็นเมืองใหญ่นะครับสะดวกสบายนะครับแล้วก็ เราจะได้เห็นอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับของร้านช้างโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ จะมีพวกแผงโซลาร์เซลล์ Inverter แบบต่างๆสารพัดยี่ห้อนะครับสารพัดยี่ห้อที่มีขายตามท้องตลาดในบ้านเราตั้งแต่ราคาถูกๆจนราคาแพงๆนะครับ เพราะว่าเราเป็นช่างซ่อมเนี่ยเราต้องซ่อมได้ให้หมดนะครับตั้งแต่ อินเวอร์เตอร์ถูกๆแล้วก็แพงๆแพงสุดเลยนะเราก็ต้องซ่อมได้นะครับ เรามาเรียนเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราซ่อมอินเวอร์เตอร์เป็นนะครับทุกระบบทุกยี่ห้อนะครับแล้วก็ สามารถสร้างเองขึ้นมาได้เลยนะครับยังไม่พอนะครับก็สามารถเขียนซอฟต์แวร์ เอามาใช้เองได้นะอันนี้เขาเรียกว่า ครบวงจรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอย่าลืมนะครับ3 วันนะครับนะฮะที่ จังหวัดพิษณุโลกครับ